สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 4 เดือน 3 ครับ 2567 นะครับผม เราก็จะมาพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับผมสำหรับลาวพัฒนานะครับ สำหรับผลงานงวดที่แล้วก็ หลุดครับหลุดหมดเลยเนาะหลุดหมดเลย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แต่สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ วันนี้ ตามสูตรที่เรามี วันนี้นะครับ วันที่ 4 เดือน 3 2567 ครับ เด่นได้ 8 ครับผม เด่น 8 นะครับ รองเป็น 2 ครับผม เด่น 8 รอง 2 นะครับ 4 ตัวเด่นครับ ชุด 4 ตัวเด่น 5 1 8 7 ครับผม4 ตัวเด่นนะครับ ต่อไปเป็น 4 ตัวรอง ชุด 4 ตัวรองนะครับ ได้ 3 5 2 1 ครับผม ต่อไปจะเป็นชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะมาจากเอาชุด 4 ตัวมาตัดครับผม ตัดออกจะได้ 3 ตัวกับ 2 ตัวนะครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับ ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้นะครับผม สำหรับชุดเด่นนะครับ เด่น 8 4 ตัวเด่น 5 1 8 3 ตัด 3 ตัวเด่นได้1 5 1 8 7 นะครับผมขออภัย ตัด 3 ตัวเด่นได้ 1 1 8 7 ครับผม 3 ตัวเด่นได้ 1 8 7 นะครับ ส่วน3ตัวรองครับ3ตัวรองตัดเราได้5 2 1ครับผม5 2 1นะครับ ตัดชุด2ตัว2ตัวเด่นครับเด่น8นะครับตัดชุด2ตัวได้8 1 8 1ครับกับ87นะครับผม81กับ87ครับ ส่วนชุดรองครับรอง2นะครับตัด2ตัวจะได้21ครับผม21นะครับกับ25ครับผม ตัวกันนะครับมีตัวกันด้วยกันสำหรับชุดเด่นนะครับ กันมี2คู่ก็จะได้15ครับกันเป็น15เนาะ กับ17นะครับผม ส่วนตัวกันชุดรองครับ ตัวกันชุดรองก็จะมา จะเป็น11ครับผม11ก็จะมาจาก1 2 1นะครับคือ2 1 2ตัว แล้วก็35ครับผม แล้วก็มี55ด้วยครับมาจาก25นะครับ52ตัว ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเราแนวทางลาวพัฒนาครับประจำวันที่4เดือน3ครับ2567นะครับผม วันนี้ได้เด่น8ครับรอง2นะครับ เด่น8รอง2นะครับผม ชุด4ตัวครับมี4ตัวเด่น5 1 8 7ครับผมแล้วก็4ตัวรองนะครับ3 5 2 1ครับผม ชุด3ตัวครับ3ตัวเด่น1 8 7นะครับผม3ตัวรองได้5 2 1ครับผม2ตัวเด่นครับ2ตัวเด่นได้8 1กับ8 7ครับผม2ตัวรองได้2 1กับ2 5ส่วนตัวกันจะมี15 17ครับกับ11 35แล้วก็55นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดก็8กับ2ครับรูดได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมแนวทางเท่านั้น อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนชอบตัวไหน หรือว่าไม่ชอบตัวไหนก็ตามแต่ที่ท่าน สะดวกเลยครับผม ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ